วันนี้เราจะพูดถึงนะครับเคล็ดลับในการแต่งรูปนะครับใน Lightroom ยังไงให้เร็วดั่งสายฟ้าฟาดนะครับ โดยวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์ที่ผมเอาไว้ใช้นะครับแต่งรูปเลยนั่นเองผ่านโปรแกรมนะครับที่ทุกคนใช้งานกันในการแต่งรูปนะครับอย่างเจ้าตัวโปรแกรมนะครับเจ้าตัว Adobe Lightroom Classic นั่นเองครับเพราะล่าสุดนะครับทาง Sideshow FX นะครับได้ออกนะครับเจ้าตัว plugin มาที่จะทำให้เรานะครับใช้งานกับเจ้าตัว Adobe นะครับ Lightroom Classic บวกเจ้าตัว Stream Deck Plus นะครับได้อย่างง่ายดายแล้วก็ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับต้องบอกว่าเฮ้ยจริงๆเมื่อก่อนถ้าเราใช้ตัว Stream Deck Plus ตัวนี้นะครับเราก็สามารถนะครับใช้งาน shortcut ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆนะครับที่รองรับเป็นมาตรฐานเช่น Adobe Photoshop อะไรพวกนี้แต่ก็ต้องบอกครับว่ามันไม่รองรับนะครับเจ้าตัว Adobe Lightroom นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นการใช้งานร่วมกันนะครับระหว่างเจ้าตัว Adobe Lightroom Classic นะครับกับเจ้าตัว Elgato Stream Deck Plus นั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันมีราคาอยู่นะราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 39.99 เหรียญนะครับซึ่งแปลเงินไทยก็ประมาณ 1,300 บาทนะครับบวกลบประมาณนี้แต่ถ้าใครนะครับที่ซื้อเจ้าตัว Stream Deck Plus หลังจากนี้นะครับก็จะมีโปรแกรมนี้นะครับให้ใช้แบบฟรีๆเลยนั่นเองครับโดยสิ่งที่เราต้องทำนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ให้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับก็คือเราต้องเข้าไปโหลดนะครับที่ Marketplace นะครับของเจ้าตัว Elgato นั่นเอง ตัวนี้นะครับมันชื่อว่า Lightroom Classic Pro Profile นะครับ for Stream Deck Plus นั่นเอง ก็เราสามารถซื้อนะครับดาวน์โหลดมาได้ โดยราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่อย่างที่บอกไปครับก็คือ 39.99 เหรียญนะครับแต่อันนี้ครับเราซื้อเนาะเพื่อที่จะ test แล้วครับเราก็ติดตั้งนะครับก็จะมีคู่มือในการติดตั้งอยู่ว่าเรานะครับต้องติดตั้งยังไงผมขออนุญาตนะครับข้ามในส่วนนี้ไปนะกัน เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับที่มันยากอะไรมากมายเนาะก็สามารถติดตั้งนะครับตามคู่มือได้เลยครับ อันนี้นะครับเราก็ต้องมาเลือกนะครับว่าเฮ้ยเราต้องการแพ็กเกจไหนนะครับในการใช้งานบ้างนะครับนั่นเองครับ เช่นเราต้องการนะครับแยกเป็น Library Develop นะครับ Color Grading ซึ่งพวกนี้นะครับในเนี้ยมันก็จะมีนะครับแบบนี้เลยก็คือให้เราเลือกนะครับเป็นแพ็กเกจได้หมดเลยนะครับนั่นเองครับโดยวิธีการใช้งาน Stream Deck Plus นะครับผมขออนุญาตอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากเนาะเพราะว่าเราเคยทำคลิปนะครับไปแล้ว อย่างตัวนี้นะครับถ้าเราเข้าไปที่หน้า Color Grading ใช่ไหมครับมันก็จะเด้งนะครับมาที่หน้า Color Grading เลยแล้วเราสามารถนะครับปรับหมุนได้เลยเนี่ยอ่ะไม่รู้ว่าใครเห็นไหมเนาะคือตรงนี้มันจะหมุนนะครับได้เลยว่าเฮ้ยเรานะครับต้องการรูปแบบไหนเนาะในการที่จะทำ color grading นะครับแล้วเราสามารถกดเลือกได้ว่าเฮ้ยทำ mid tone ตื้อตื้อตื้อนะครับกดเลือกได้เลย แล้วก็สมมุติเราเข้าที่หน้า develop ใช่ไหมครับเราก็สามารถกดนะครับเลื่อนภาพตรงนี้ได้เลย ก็ช่วยนะครับทำให้เราสามารถทำงานนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่ หรือว่ากดซูมก็ได้นะเนี่ยสมมุติจะซูมนะครับก็ทำนะครับได้ผ่านเจ้าตัว Elgato Stream Deck Plus ตัวนี้ได้เลยฟึบฟึบฟึบแบบนี้นะครับ คืออันนี้นะครับมันจะเป็นการตั้งนะครับที่เราสามารถเพิ่มนะครับตัว rating ได้นี่ซึ่งจริงๆตรงนี้เราสามารถนะครับ custom ได้หมดเลยผ่านหน้าโปรแกรมตัว Stream Deck นะครับนั่นเอง ซึ่งผมขออนุญาตนะครับให้ดูหน้านี้ก่อนนะกันก็คือตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวโปรแกรมของเจ้าตัว Stream Deck เลยนั่นเองครับโปรแกรมตรงนี้นะครับที่เราใช้มันก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับให้เราสามารถอย่างที่บอกเนาะว่ามันจะเป็นตัวแพ็กเกจว่าเฮ้ยเราอยากได้ basic นะครับ Library Color Grading Color Mix อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานนะครับได้เลยแล้วก็กดเลือกนะครับได้เลย มันก็จะเปลี่ยนนะครับไปเรื่อยๆตามที่เรากดนั่นเองครับถามว่าเฮ้ยตรงนี้เราสามารถกดเองได้ไหมแน่นอนครับเราสามารถกดได้ว่าเป็น Library Color Mix อะไรพวกนี้นะครับ Total Utility อันเนี้ยก็จะเป็นหน้านะครับที่เป็นเจ้าตัวหน้า main แล้วเราค่อยกดเลือกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับ create เจ้าตัว dial stack ได้นะครับ ว่าเฮ้ยเราอยากได้เช่น Adobe Lightroom เข้ามานะครับ ก็สามารถทำนะครับได้ตรงนี้นั่นเองแล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็น exposure นะครับ สามารถปรับนู่นปรับนี่นะครับได้ ครับ แล้วก็เราไล่นะครับมาทีละเมนูเลยนะครับ เราเข้ามาที่เจ้าตัว library เนาะก็จะสามารถเข้านะครับไปที่หน้า develop แล้วก็สามารถปรับการตั้งค่านะครับ อย่างหมุนนี่เราสามารถหมุนนะครับเจ้าตัวรูปภาพได้ทำย่อเป็น grid ได้นะครับ เป็น loop นะครับได้คือมันจะวนนะครับไปเรื่อยๆ หรือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากตั้งใช่ปะแล้วกดเข้าที่ develop อีกรอบ มันก็ไปหน้า develop สามารถกด auto white balance ได้เลยว่าเฮ้ย auto มันเป็นยังไงนะครับ convert to white and black หรือว่าจะ match นะครับรูปจากรูปก่อนหน้าอะไรพวกนี้เนาะหรือจะ auto ไปเลยให้มันง่ายๆนะครับ ตัวเนี้ยก็จะสามารถ custom นะครับได้หลากหลายมากๆเลยนั่นเองครับ ก็เข้ามาแล้วเข้าที่ basic ต่อเนาะก็ปรับนะครับพวก exposure นะครับ พวก temperature tint exposure นะครับ ก็คือตรงเนี้ยกดได้เลย เราสามารถ create virtual copy ได้นะครับสำหรับคนที่เฮ้ยอาจจะอยากแต่ง 2 โทนนะครับในภาพเดียวกันเนาะอันนี้ก็สามารถทำนะครับได้เลย กดตรงนี้ คือ custom มันสามารถทำได้แหละ auto white balance นะครับทำเป็น left นะครับ หมุนภาพ left หมุนภาพ right นะครับ ก็คือหมุนภาพขวา อันนี้นะครับก็จะเป็น enhance detail นะครับ ก็คือการเป็นการลด noise นั่นเองนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย noise มันเยอะก็กด enhance detail ตรงนี้ได้ก็เพิ่มความสะดวกนะครับในการทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้นะครับเจ้าตัวคีย์บอร์ดเลยนั่นเองครับ อันนี้ก็ได้ละก็จะเป็นไฟล์ DNG มานั่นเองครับ อันต่อมานะครับก็คือเจ้าตัว color mix นั่นเองครับ อันนี้เราสามารถ mix นะครับ color ได้เลยว่าเฮ้ยเรานะครับอยากได้ color แบบไหนนะครับ color mix สีเหลืองนะครับ สีส้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนนะครับจากเจ้าตัว Elgato Stream Deck Plus ได้เลยเนาะ แล้วต่อไปนะครับคือเจ้าตัว color grading นะครับ พอเรากดเข้ามาใช่ปะก็สามารถกดนะครับได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้ shadow อยากได้โซนไหนนะครับ saturation กดเข้าไปเราก็สามารถกดนะครับหมุนตามโปรแกรมได้เลยว่าเฮ้ยเหมือนเจ้าตัว color grading ในเจ้าตัวโปรแกรมนะครับหมุนดงหมุนแดง กด color balance ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะแยกระหว่างทิศทางใช่ไหมครับ อันแรกก็จะเป็นการแบบหมุนเนาะว่าเฮ้ยอยาก shift นะครับไปทางสีไหนนั่นเอง อันที่2นะครับก็คือ shift ตัวสีไปเลยว่าเฮ้ยเราจะได้อยากได้สีนั้นนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับเจ้าตัวอันที่2นะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คือเป็นการเหมือนแบบเป็นการ balance สีนะครับว่าเราอยากได้ balance สีขนาดไหนนะครับนั่นเอง อันเนี้ยก็แล้วแต่การที่เราชอบแล้วแหละว่าเราอยากได้นะครับการ balance สีนะครับประมาณไหนครับแล้วก็สามารถกดนะครับเจ้าตัว light dim ได้นะครับมันก็จะ dim ทุกอย่างนะครับมันก็สว่างนะครับแค่ภาพเราเนาะเพื่อเป็น reference ได้นะครับว่าเฮ้ย reference จริงๆตอนเนี้ยรูปจริงๆที่เราจะออกมามันเป็นยังไงโดยที่ไม่ได้มีแสงนะครับอื่นๆรบกวนมากนั่นเองครับเราก็กดกลับไปนะครับฟึบอยากได้อะไร สมมุติเราอยากได้สว่างกว่านี้ใช่ไหมครับพออยู่หน้าประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเจ้าตัวพู่กันมาเนาะแล้วกดที่พู่กันเข้าไปนะครับนี่มันก็จะเป็น brush เข้ามาให้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถบวกลบนะครับขนาดของเจ้าตัวพู่กันได้นะครับ ว่าเราอยากได้แล้วเราก็ป้ายไป แล้วเราค่อยนะครับมาเพิ่ม exposure นะครับ ตรงนี้นั่นเองครับนี่ประมาณนี้ เพิ่ม contrast นะครับก็จริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่เรา custom เลยเว้ยว่าเรานะครับอยากได้ custom นะครับประมาณไหนนั่นเองครับยังไงผมจะลองแต่งรูปให้ดูนะครับแบบคร่าวๆเลยว่าเฮ้ยการแต่งรูปเวลาที่เราใช้นะครับแค่เจ้าตัว Stream Deck นะครับบวกเมาส์เนาะมันจะเป็นยังไงบ้างครับหลักๆนะครับที่ผมใช้ปกติก็จะไม่ได้ใช้หรอกครับผมก็จะเข้าไปที่ให้เป็นเจ้าตัวหน้า Develop ก่อนนั่นเองนะครับ Develop เป็นรูปเดียวเนาะแล้วก็ออกมานะครับเป็นเจ้าตัว Basic แล้วก็ปรับนะครับหมุนเจ้าตัว Temperature นะครับอะไรพวกนี้เนี่ยตามที่เราต้องการเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับนะครับเจ้าตัว tint อยากได้ชมพูอีกนิดนึงนะครับ Exposure เฮ้ยสว่างอีกนิดนึง แล้วก็ Contrast นะครับเพิ่มอีกนิดนึง อื่นๆนะครับก็จะกดนะครับกลับเข้าไปที่เจ้าตัว color grading เนาะที่เป็นตัวสีนี้เลยนะครับ ก็จะมาปรับย่อยนะครับว่าเฮ้ย mid tone อยากได้ประมาณไหนนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้สมมติผมปรับให้มันแดงใช่ป่ะผมก็หมุนนิดนึงรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้อยากออกฟ้าๆนิดนึงแล้วก็เพิ่มนะครับความเข้มนะของเจ้าตัวนี้นะครับปุ๊บแล้วก็เพิ่มเนี่ยให้เป็นโทนนะครับแบบที่เราต้องการเลยแบบนี้ก็สามารถทำนะครับได้ง่ายๆ จริงๆผมไม่ค่อยทำอะไรเยอะหรอกเวลาที่แต่งรูปนะครับประมาณนี้ สมมติปากอยากแบบไฮไลท์เพิ่มเติมปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้รู้สึกว่าเฮ้ยรูปนี้อยากได้สีเขียวเพิ่มปุ๊บหมุนไปสีเขียวปุ๊บนี่ เพิ่มเขียวนิดนึงนะครับแล้วก็ไฮไลท์แล้วก็เพิ่มนะครับความ balance นิดนึงเนาะให้มันดู balance นิดนึงนั่นเองครับประมาณนี้แหละแต่ละรูปนะครับไม่ได้ต้องการอะไรมากเนาะสำหรับผมครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับที่อยากจะโชว์ต่อนะครับก็จะเป็นรูปนี้เนาะผมก็ กลับนะครับเข้าไปที่เจ้าตัว basic เข้าไปที่เจ้าตัว basic นะครับแล้วผมก็อยากรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันเหลืองกว่านี้นิดนึงเนาะก็ปรับนะครับเจ้าตัว balance ได้เลย ให้มันเหลืองกว่านี้ เพิ่ม tint ให้ชมพูนิดนึงให้มันมีความแบบเฮ้ยผิวนะครับอมชมพูนิดนึงนะครับ Exposure เอ้ยสว่างกว่านี้ให้มันสว่างไปเลยนะครับสว่างโพๆไปเลยลด contrast หน่อย ให้มันมีความแบบสวยๆนั่นเอง แล้วก็ผมอยากดูนะครับว่าภาพจริงนะครับเป็นยังไงผมก็กดนะครับเจ้าตัว Light Dim นะครับดูว่าเฮ้ยสีมันก็โอเคอยู่แล้วนะ แล้วก็เข้านะครับมาที่เจ้าตัว Color Grading นะครับผมอยากได้ Sat นะครับในแง่ของเจ้าตัวความเหลืองเพิ่ม ก็มานี่ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว saturation นะครับ แต่ผมอยากได้เจ้าตัว global เนาะปุ๊บตรงกลางเลย ผมก็ปรับไป ปุ๊บประมาณนี้ออกแดงๆนิดนึงนะครับปุ๊บ ประมาณนี้ก็ถือโอเคนะครับรวดเร็วนะครับกว่าเดิมแล้วนั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ช่วยเรานะครับทำงานได้รวดเร็วกว่าเดิม แต่เราต้องใช้ความชินนะครับในการทำงานนิดนึง เพราะว่าตัวเมนูอ่ะเราจะเป็นคน custom เองใช่ป่ะโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้ามันไม่ได้ custom มาจากมือเรา เราก็จะแบบมีความงงอยู่นะครับว่าเฮ้ยเราต้องกดอะไรต่ออะไรหลังอะไรพวกนี้อันนี้มันต้องเป็น workflow ของคุณแล้วว่าคุณนะครับจัดการ workflow ของคุณนะครับยังไงนั่นเองครับแล้วก็ตัว utility ตรงนี้นะครับเราก็สามารถสไลด์ไปมาได้นะครับว่าเฮ้ยเราอยากได้ Effect นะครับ calibration transform ใดๆนะครับรู้สึกว่า รูปมันเฮ้ยอยากให้มันเบี้ยวกว่านี้นิดนึงนะครับ ให้มัน offset นิดนึงก็มากดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถ recheck แบบ before after ได้นะครับ จากหน้าตรงนี้นั่นเอง ซึ่งจริงก็เราสามารถ custom ได้หลายหน้าแหละครับ อย่างที่เราบอกไปเนาะ อันนี้นะครับตัวหน้าเมนูตัวนี้นะครับขออนุญาตสมมุตินะครับในการใช้งานเนาะ เช่นผมเข้าไปที่หน้าเจ้าตัว library ใช่ป่ะ เราสามารถสไลด์นะครับการใช้งานว่าเฮ้ยแล้วก็ปรับนะครับเจ้าตัวฟีเจอร์ไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ได้นะครับ จริงๆ อันนี้เป็นโปรแกรม Lightroom หมดอยู่แล้วนะครับ ก็เราสามารถมากดนะครับผ่านตรงนี้ได้เลยผ่านการสไลด์มานะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเขียนว่ามันมีทั้งหมดนะครับกี่หน้าในแต่ละโปรไฟล์นั่นเองนะครับ Create Visual Copy นะครับคือ 1 ดาว 2 ดาว อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการคัดรูปก่อนมาอันนี้นะครับ ก็รวดเร็วเหมือนกัน แล้วก็หมุนนะครับ แต่ละรูปด้วยอันนี้แทน แล้วก็กดเข้าไปเลยอ่ะ5ดาว หรือจะเพิ่มดาวลดดาวนะครับ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สไลด์ไปเป็นแท็กนะครับว่าแท็กเป็นสีอะไร นี่เป็นคีย์ลัดต่างๆนะครับ แล้วก็กดมานะครับปุ๊บปุ๊บ develop นะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ เป็น color mix ต่างๆ color temp contrast นะครับ ตรงนี้ก็ปรับนะครับได้เลย ให้ลง highlight shadow นะครับ ก็สามารถหมุนนะครับมาได้เรื่อยๆ ฟุบ นี่ตามที่เราต้องการเลย อันนี้ก็จะเป็น color mix แล้วแหละ ก็จะมีความละเอียดนะครับในการใช้งานมากๆ รวมถึงเจ้าตัว brush ตัวนี้นะครับ ก็ทำงานผ่านเจ้าตัว Stream Deck Plus ได้เช่นเดียวกัน ก็ brush แล้วก็มา brush นะครับตรงหน้าได้เลย แล้วก็เพิ่มลดนะครับแสงผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลยฟรุบฟรุบฟรุบนี่ประมาณนี้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ รวมถึงใครต้องการ gradient ตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพิ่มลดไฮไลท์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นะครับ เพิ่มสีลดสี รวมถึงเจ้าตัว marking นะครับ ตรงนี้ก็ทำงานนะครับได้เลยฟุบอ่ะเสร็จแล้วเลื่อนไปนะครับ อยากได้ create after to before อันนี้ก็คือเอารูปนะครับที่เป็นเจ้าตัว after นะครับ ไปเหมือนเจ้าตัว reset นะครับตัวภาพปกติให้มันเป็นภาพนะครับที่แต่งแล้วนั่นเองครับ split screen นะครับตัวนี้ทำงานได้เลยฟุบอ่ะปุ๊บก็จะกลับมาหน้าปกติแล้วครับนี่ตัวหน้า basic นะครับ ก็เพิ่มลดก็คือจะเป็นการปรับแหละคร่าวๆนะครับแบบคร่าวๆเลยไม่ได้มีอะไรมากนะ ถ้าใครจะใช้นะครับ แนะนำว่าไปใช้เจ้าตัว develop ดีกว่า highlight shadow ปุ๊บปุ๊บปรับ highlight ปรับ shadow ตรงนี้นะครับ ปรับ white black texture clarity นะครับ ก็จะมานี้นะครับสำหรับการปรับได้นะครับในเจ้าตัว Basic ส่วน Color Mix นะครับไม่ต้องพูดถึงเยอะแหละก็คือการ Mix Color นะครับว่าเราอยากได้ลักษณะนะครับแบบไหนก็จะมีเมนูขึ้นมาว่าเราอยากได้สีไหนนะครับก็สามารถ Mix นะครับไปได้เรื่อยๆนั่นเองครับนี่ก็มี Custom นะครับมาพอสมควรเลยนั่นเอง ใครที่กำลังสนใจนะครับเจ้าตัว Elgato Stream Deck Plus ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆนะครับจากทาง Zoom Camera ครับเพราะว่าเจ้าตัวโปรแกรมนะครับที่เรารีวิวมาเจ้าตัวนี้นะครับถ้าคุณซื้อนะครับจากทาง Zoom Camera นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านเนาะที่สามารถไปจับตัวจริงกันได้นะครับหรือว่ากดนะครับผ่านโปรโมชั่นออนไลน์นะครับต่างๆใน Shopee Lazada นะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ในใต้ description นะครับของคลิปนี้รวมถึงเว็บ Zoom Camera ด้วยนะก็รับไปฟรีเลยนะครับเจ้าตัวโปรแกรมที่เรารีวิวกันในวันนี้นะครับเป็นส่วนเสริมโปรแกรมสำหรับคนที่ชอบใช้เจ้าตัว Adobe Lightroom นั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับเจ้าตัว Elgato Stream Deck Plus ตัวนี้นะครับกับซอฟต์แวร์จากทาง Slideshow FX นะครับกับโปรแกรมเจ้าตัว Lightroom Classic Pro Profile Stream Deck Plus เนอะก็จะทำให้เรานะครับมีฮาร์ดแวร์ที่ดีแล้วมีซอฟต์แวร์ที่ดีก็จะทำให้เรานะครับทำงานนะครับได้ รวดเร็วนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Stream Deck Plus ตัวนี้นะครับใครที่ซื้อหลังจากนี้นะครับเจ้าตัว Stream Deck Plus ก็จะแถมโปรแกรมนะครับตัวนี้ไปได้ฟรีๆเลยแต่ถ้าใครซื้อก่อนหน้านะก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าคุณต้องซื้อโปรแกรมนะครับตัวนี้ที่มาจากทาง Slideshow Effects นั่นเองก็ราคาประมาณ 1,200-1,300 บาทประมาณนี้นะครับอยู่ที่ 40 เหรียญนั่นเองครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยส่วนวันนี้ผม First ครับตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ